อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม โอเคครับผมก็ขอสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกๆท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขกันอีกเช่นเคยเนาะอ่าก็มาพบกันในช่วงตอนเช้านะครับ ของวันที่ สิบสาม ธันวาคม หกสาม เนาะตรงกับวันอาทิตย์นั่นเองนะครับ ในเช้านี้ก็เหมือนเดิมนะครับ แอดก็มีข้อมูลดีๆมาอัปเดตมาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับชมกันอีกแล้วนะครับในคลิปนี้ก็จะมีของถนนสายบางนา ตราดนะครับที่ หลายคอมเมนต์ที่ขอเข้ามาเนาะ ชุดสรุปแอดโกสัมพีนะครับเลขเด่นบนล่างยอดเฮงนะครับเม็ดเดียวอาจารย์สจการช่างเนาะแล้วก็จะมีของเลขเด่นล่างแอดแมงปอนะครับแล้วก็จะมีอีกหลายสำนักที่แอดจะมาแบ่งปันให้ในคลิปนี้ก็รบกวนทุกทุกท่านดูคลิปนี้ให้จบไปพร้อมๆกันนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้แอดด้วยนะครับเราไม่รอช้าเนาะเรามาเริ่มรับชมข้อมูลในคลิปนี้กันเลยนะครับ เราจะมาเริ่มที่ข้อมูลของเลขดับแต้มเนาะของแอดสุการดานะครับในงวดที่ผ่านมาแอดไม่รู้ว่าเจ้านี้ให้ผ่านหรือเปล่าเนาะเพราะว่าเพราะว่าคลิปนี้ก็ให้เป็นคลิปแรกนะครับ ก็มีสมาชิกบางท่านที่ขอเข้ามาเนาะก็จะมาจัดให้ตามคำขอเลยนะครับในงวดนี้ประจำในงวดวันที่สิบหกธันวาคมหกสามจะเป็นดับแต้มรวมหนึ่งร้อยสิบหน่วยบนจะเป็นห้าแล้วก็ศูนย์นะครับส่วนชุดนี้จะเป็นชุดดับแต้มรวมสิบหน่วยบนเนาะจะเป็นสามแล้วก็สี่นะครับและจะมีแต้ม แต้มดับแต้มล่างเนาะจะมีเก้าแล้วก็หนึ่งเช่นกันนะครับใครที่ติดตามอยู่อย่าลืมที่จะมาเซฟหรือว่ามาเก็บไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากแต้มดับแต้มสุการดาด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของชุดสรุปบนล่างแอดกลมเกตนุชเนาะในงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าไม่ผ่านหรือว่าหลุดนั่นเองในงวดนี้เราก็มาลุ้นกันใหม่เลยนะครับซึ่งในงวดนี้ประจำในงวดวันที่สิบหกธันวาคมหกสามจะเป็นวิ่งบนสี่กับสองเนาะและนอกจากนี้ก็จะให้มาที่เลขชุดสองตัวบนทั้งหมดอ่าหกชุดด้วยกันก็จะมี สี่ สอง สี่ เก้า สี่ หก เจ็ด สอง เก้า สอง แล้วก็หก สองนะครับและก็จะมีวิ่งล่างแปดกับสามนะครับและนอกจากนี้ก็จะมีเลขชุดสองตัวล่างทั้งหมดหกชุดเหมือนกันเนาะก็จะมีหนึ่ง แปด เจ็ด แปด แปดแปด สามศูนย์ สามสี่ แล้วก็สามแปดนั่นเองนะครับใครที่ติดตามของแอดกลมเกตนุชเป็นชุดสรุปแล้วอย่าลืมที่จะมาเซฟมาเก็บไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากแอดกลมเกตนุชด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของเลขชุดสองตัวล่างแอดนานาเนาะอ่าก็หลังจากที่ให้เลขวิ่งไปแล้วก็มีชุดจับคู่มาลงให้ที่หลังแล้วนะครับก็จะมี เก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด สองเก้า สองสี่ ห้าเก้า หกเก้า เจ็ดเก้า แล้วก็แปดเก้านั่นเองนะครับทั้งหมด สิบสองชุดด้วยกันเนาะตามนี้เลยนะครับสมาชิกอย่าลืมที่จะมาแคปหรือว่ามาเซฟไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากชุดล่างตรงแอดนานาด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของเลขชุดตัดเนาะหลังจากที่ลงเป็นชุดเต็มแล้วก็มีชุดตัดมาให้เห็นของกระบี่มือหนึ่งนะครับก็จะมีเลขเด่นบนสี่รองหนึ่งเนาะและนอกจากนี้ก็จะมีเลขชุดสองตัวบนทั้งหมดอ่าหกชุดด้วยกันเนาะก็จะมี สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่หก สี่เก้า หนึ่งห้า หนึ่งหก แล้วก็หนึ่งเก้านะครับและนอกจากนี้จะมีเลขวิ่งล่างอ่าห้าไปที่รองหกเนาะและนอกจากนี้ก็จะมี ห้าสี่ ห้าหก แล้วก็ห้าเก้าที่เป็นเลขชุดสองตัวล่างในงวดนี้นะครับใครที่ติดตามของกระบี่มือหนึ่งเป็นชุดตัดแล้วก็อย่าลืมมาเซฟมาเก็บไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากกระบี่มือหนึ่งเป็นชุดตัด รัฐบาลไทยด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของคนปีมะเนาะในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าจริงนะครับให้เข้าเก้าสี่เก้าเป็นชุดสามตัวโต๊ดเนาะและนอกจากนี้ให้เข้าสี่เก้าตัวกลับของสองตัวบนนะครับแล้วก็ให้เข้าแปดสี่ สองตัวล่างตรงๆเนาะแต่ว่าในงวดที่ผ่านมาแอดไม่ได้นำมาแบ่งปันให้เนาะก็ขออภัยสมาชิกทุกท่านเป็นอย่างสูงด้วยนะครับในงวดนี้ก็ มาลุ้นกันใหม่นะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่สิบหกธันวาคมหกสามจะมีเลขชุดสามตัวบนทั้งหมดห้าชุดด้วยกันเนาะก็จะมีหกห้าหนึ่ง สามห้าเก้า เก้าหนึ่งห้า เก้าหนึ่งเจ็ดแล้วก็ชุดเน้นจะเป็นไปที่สามเก้าเจ็ดชุดเดียวนะครับและนอกจากนี้ก็จะเป็นเลขชุดสองตัวบนทั้งหมดสี่ชุดด้วยกันเนาะก็จะมีหนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด เก้าห้า แล้วก็เก้าเจ็ดนะครับและนอกจากนี้ก็จะมีเลขชุดสองตัวล่างทั้งหมดสี่ชุดเหมือนกันเนาะก็จะมีสองหก สองสอง เจ็ดหก แล้วก็เจ็ดสองนะครับใครที่ติดตามหรือว่าใครที่ชอบของคนปีมะอย่าลืมที่จะมาเซฟมาเก็บไว้นะครับขอขอบคุณข้อมูลจากคนปีมะด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของสูตรหวยทำมืออาจารย์ท่านนี้นะครับก็มีสมาชิกบางท่านที่ขอเข้ามาก็จะมาจัดให้ตามคำขอเลยนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าชุดจับคู่ เก้าเก้าสี่ สามตัวตรงๆเลยนะครับในงวดนี้ก็มาให้เห็นแล้วนะครับจะมีหลักร้อยบน หก แล้วก็ เจ็ด นะครับหลักสิบจะมี สี่ แล้วก็ ห้า หลักหน่วยจะมี ศูนย์ แล้วก็ แปด นั่นเองนะครับสมาชิกก็ไปลองจับคู่กันดูเนาะเผื่อมีโชคกันนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์ท่านนี้ด้วยนะครับผมที่มาแบ่งปันข้อมูลให้เนาะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของสูตรเด่นล่างแอดแมงปอเนาะในงวดที่ผ่านมาก็ให้ไม่เข้านะครับในงวดนี้เราก็มาลุ้นกันใหม่เนาะซึ่งในงวดนี้ประจำในงวดวันที่สิบหกธันวาคมหกสามจะมีเลขเด่นล่างศูนย์กับหนึ่ง สองตัวด้วยกันเนาะใครที่ติดตามของเด่นล่างแอดแมงปออย่าลืมที่จะมาเซฟมาเก็บไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากแอดแมงปอด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของพี่ควายคนโก้เนาะเป็นชุดเต็มนั่นเองนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ไม่เข้านะครับในงวดนี้เราก็มาลุ้นกันใหม่เนาะซึ่งในงวดนี้ประจำในงวดวันที่สิบหกธันวาคมหกสามจะมีเลขเด่นบนล่างหนึ่งตัวเดียวนะครับและนอกจากนี้ก็จะมีเลขชุดสองตัวบนล่างทั้งหมดอ่าสิบชุดด้วยกันเนาะก็จะมี อ่าหนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า สอง ห้า สอง เจ็ด ห้า เจ็ด แล้วก็ ห้า แปด แปด เจ็ด แล้วก็ แปด ศูนย์ นั่นเองนะครับและนอกจากนี้ก็จะมีเลขชุดสามตัวบนทั้งหมดห้าชุดด้วยกันเนาะก็จะมี สอง หนึ่ง เก้า สอง ห้า เจ็ด สาม ศูนย์ หก แล้วก็ ห้า เจ็ด หนึ่ง นะครับใครที่ติดตามของอาจารย์ท่านนี้หรือว่าพี่ควายคนโก้อย่าลืมที่จะมาเซฟหรือว่ามาเก็บไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากพี่ควายคนโก้ด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของชุดมาครบบนแอดลินซังโอซาก้านะครับซึ่งในงวดนี้ก็จะเป็นชุดครบบนจะมีศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด แล้วก็เก้าเนาะแล้วก็มาที่หลักร้อยบนจะเป็นศูนย์นั่นเองนะครับสมาชิกก็ไปลองไปลองจับคู่กันดูเนาะเผื่อมีโชคกันนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมาครบบนแอดลินซังโอซาก้าด้วยนะครับ ต่อมาจะเป็นของเลขเด่นบนยอดเฮงเนาะในงวดที่ผ่านมานี้ให้เข้าอีกแล้วนะครับก็ให้เข้าเลขเด่นบนสี่เนาะสลับออกบนเก้าเก้าสี่นั่นเองในงวดหน้าเราก็มาตามต่อนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม หกสาม จะมีเลขเด่นบน หก เก้า แล้วก็ สาม เนาะไม่ปักหลักมาได้ทั้งหลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วยบนเลยนะครับ ใครที่ชอบอย่าลืมที่จะมาเซฟหรือว่ามาเก็บไว้เลยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่นบนยอดเฮงด้วยนะครับ และก็ต่อมาจะเป็นของชุดสรุปบนล่าง แอดโกสัมพีเนาะในว่าที่ผ่านมานี้ให้เข้า แปดสี่ อ่าสองตัวล่างตรงๆเนาะแต่ว่าให้มาที่ชุดบนไปออกล่างซะงั้นนะครับในงวดหน้าเราก็มาตามต่อเราใครที่ยังติดตามของแอดโกสัมพีอยู่นะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม หกสาม จะมีเลขวิ่งบน สี่ กับ ห้า เนาะ เน้นไปที่ สี่ ตัวเดียวนะครับและนอกจากนี้ก็จะมีเลขชุด สาม ตัวบนทั้งหมดก็จะมีตั้งแต่ เก้าสี่สอง จนถึง เก้าสี่ห้า เลยนะครับ และนอกจากนี้ก็จะมีเลขชุด สอง ตัวบนทั้งหมดก็จะมี สี่สอง สี่เจ็ด สองเจ็ด เก้าหก สองห้า สามห้า แล้วก็ สี่ห้า ห้าเจ็ด นั่นเองนะครับชุดเน้นจะมี สี่เจ็ด สองห้า แล้วก็ สี่ห้า นะครับและวิ่งล่างก็จะมีวิ่งล่าง สอง กับ เก้า เนาะแต่จะเน้นไปที่ เก้า ตัวเดียวนะครับและนอกจากนี้ก็จะมีเลขชุด สอง ตัวล่างทั้งหมด หก ชุดด้วยกันเนาะก็จะมี เก้าสอง เก้าหนึ่ง เก้าสาม หนึ่งสอง สามสอง แล้วก็ สามหนึ่ง นะครับเน้นไปที่ เก้าสอง เก้าสาม แล้วก็ สามสอง นะครับ ใครที่ชอบของแอดโกสัมพีอย่าลืมที่จะมาเซฟหรือว่ามาเก็บไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากชุดสรุปบนล่างแอดโกสัมพีนักคำนวณด้วยนะครับ และก็ต่อมาจะเป็นของชุดบนเม็ดเดียวสจการช่างนะครับเน้นว่าที่ผ่านมาก็ถือว่าให้เข้าเลขวิ่งบนจะเป็นเก้าเนาะและนอกจากนี้ให้เข้า เก้าสี่ สองตัวบนตรงๆเลยในงวดหน้าเราก็มารับชมพร้อมกันเลยนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม หกสาม จะเป็นเลขวิ่งบน อาจจะเป็น หก เนาะและนอกจากนี้ก็จะมีเลขชุด สอง ตัวบนทั้งหมด สี่ ชุดด้วยกันเนาะก็จะมี หกศูนย์ หกหนึ่ง หกเจ็ด แล้วก็ หกแปด นั่นเองนะครับใครที่ติดตามของบนเม็ดเดียวสจการช่างอย่าลืมที่จะมาเซฟหรือว่ามาเก็บไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากเม็ดเดียวสจการช่างด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของถนนสายบางนา ตราดเนาะก็เป็นอีกข้อมูลหนึ่งที่หลายคนก็อาจจะถามหากันเลยนะครับในงวดที่ผ่านมานี้ให้เข้า เก้าเก้าสี่ สาม ตัวตรงๆบนเลยเนาะอ่าก็เป็นที่ต้องการของใครหลายๆคนนะครับในงวดหน้าเราก็มารับชมพร้อมกันเลย ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม หกสาม จะมีเลขชุด สาม ตัวบนทั้งหมด สอง ชุดด้วยกันเนาะก็จะมี แปดสองหก แล้วก็ ศูนย์หนึ่งห้า นะครับและนอกจากนี้ก็จะมีเลขชุด สอง ตัวบนล่างทั้งหมด สอง ชุดด้วยกันเนาะก็จะมี สี่สอง แล้วก็ เก้าห้า นะครับอย่าลืมตัดเล่นชุด สอง ตัวแล้วก็อย่าลืมเล่นบนล่างด้วยนะครับใครที่ชอบอย่าลืมที่จะมาเซฟหรือว่ามาเก็บไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากถนนสายบางนา ตราดด้วยนะครับ แอดก็มีเพียงเท่านี้เนาะสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมแล้วก็แวะมาให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับก็ขอขอบคุณมากๆเลยแล้วก็ใครที่มีคำถามหรือว่า อยากให้แอดนำของอาจารย์ท่านไหนมาลงให้อีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับแอดก็จะไปอ่านแล้วก็ไปหามาเพิ่มเติมให้ในคลิปหน้าเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ